นี่ผมก็จะใช้ Assassin Solo ด่านเลเวลแปดสิบห้านะ ซึ่งแต่ละตัวแยก ทำไมถึงบอกว่า Solo เพราะพวกนี้เป็นตัวเก็บเลเวลเลเวลหนึ่งเกือบหมดเลยนะ มีตัวนี้เลเวลสามสี่เลเวลสามแปด แล้วก็เลเวลแปดเจ็ดไม่มีบาร์นะ ซึ่งผมจะใช้ Assassin ในการโซโล่ได้ไหมก็ต้องมาติดตามดูนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะทำการเอ่อ กดผ่านนะ กดผ่านมันคือพลังขั้นสุดยอดของผมอยู่แล้วก็นี่ ผมจะรอให้มันถึงราวลึกๆก่อนนะ หรือไม่ก็ถ้าเราจะเล่นเอา safe เนี่ย เราก็ถอยพวกนี้มาก็ได้นะ คือกันตายเนี่ย กันตายไปก่อน เผื่อถ้าตายมันจะได้เจ็บคนเดียว โอเค แล้วก็ให้บิชอปทำการปั๊ม skill ให้กับ ตัวของ Assassin ของผม คำมานฟาดหนึ่งทีแล้วก็ ฟาดสองที เออ แล้วก็ Assassin ตัวนี้เลเวลเพียงแค่เจ็ดสิบสองเท่านั้นนะ ซึ่งเอามาโซโล่ด่านแปดห้าเหมือนจะยากนะ แต่ว่าเนื่องจากค่าสถานะมันเป็น เอส เอส อ่ะ มันก็เลยแบบ ค่อนข้างดุนิดนึง แล้วก็ strength strength ไม่สูงเนาะ strength ไม่สูงแต่ค่า AGI มันสูงมาก มันเลยทำให้ โดน damage ค่อนข้างน้อยใช่โอเค โอเค ไหนดูซิ อันนี้เถิบถอยมานะส่วนบิชอปนี่ก็เถิบขึ้นมา เอ่อ ถ้าทับศัตรูเป็นประมาณนี้ผมก็ทำอย่างนี้ได้เนาะ สังเกตว่าผมอันนี้ผมทุบไม่ตายผมก็จะปล่อยนะ โอเค คีย์ไปร้อยสามสอง มัน lag นิดนึงนะ มันโหลด มันโหลดตัวละคร ใช้บาร์ในการ buff damage ไป นี่ครับ สังเกตจะสังเกตได้ว่า Energy ผมเยอะนะ เพราะว่าผมใช้เป็น เจ็ด Energy เนื่องจาก skill ของ เนี่ยครับ skill นี้เป็นขั้นสี่ แล้วก็ นี่ก็เป็นขั้นสี่เหมือนกันนะ แต่พวกนี้ก็ มันเลยทำให้พลังงานผมมีเจ็ดลูกนะ แบบว่าไม่ติดขัดอะไร แต่พอพลังงานเหลือสามลูกมันเริ่มน่ากลัวแล้ว โอเคเหลือหนึ่งพอก่อน แล้วก็ให้มันโหลดตัวละครเพิ่มนะ จะได้เก็บเวลเยอะ แล้วก็เติมเติมพลังงานไปสี่ easy ครับ โซโล่ง่ายๆ แล้วก็เติมถอยมานะ แล้วก็ผ่าน ไม่มีตัวโหลดแล้วใช่ปะ โอเค ไม่มีอะไรโหลดมาแล้ว เพราะปกติมันมันจะมีโหลดอาจจะมีโหลดเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้จำไม่ได้ โอเค ประมาณนี้เนาะ การโซโล่ด่าน ของ แปดสิบห้า ง่ายๆเนาะ ถ้าตัวละครคุณ status มันดีอะเลเวลไหน จริงๆผมสามารถ raid ด่านแปดห้าตั้งแต่เลเวลห้าสิบยังได้อะสำหรับ Assassin เนาะ คือมัน มันเป็นคลาสที่เล่นง่าย อัพอะไรง่าย เพราะ skill มัน ไม่ได้หวังอะไรมาก อัพง่ายอยู่แล้ว แค่มี strength strength A หรือ B ก็พอแล้วมั้ง จริงๆนะ เพราะ Assassin ตัวนี้ผม strength B นะ แล้วค่า Dex กับ Agi มันไป เอส เอส ทั้งคู่ ซึ่ง มันโอเค แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปลงโรงเรียน มันก็เลยแบบบวก อี เอ็กซ์ พี น้อย ถ้าเอาตัวลงไปลงโรงเรียนเราได้ อี เอ็กซ์ พี บวก สี่สิบ บวก สามสิบ แล้วก็บวก สิบห้า บวกอะไร ไปสวดภาวนาด้วยก็น่าจะได้ ห้าพัน ได้อยู่ ณ จุดๆนี้ก็ ต้องดูกันว่าจะเอาไงต่อ นี่ครับ เก็บเวลง่ายๆ ชิวๆ สบายๆ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้ว แล้วก่อน ลาก่อน